สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบคำศัพท์ภาษาอังกฤษ หมวดสิ่งของกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ปากกา ปากกา ยางลบ ยางลบ กระเป๋า กระเป๋า เก้าอี้ เก้าอี้ ไม้บรรทัด ไม้บรรทัด สี สี หนังสือ หนังสือ โต๊ะ โต๊ะ ดินสอ ดินสอ เขียนเสร็จแล้วเรามาดูเฉลยกันนะคะ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ปากกา ยางลบ กระเป๋า เก้าอี้ ไม้บรรทัด สี หนังสือ โต๊ะ ดินสอ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนเขียนคำศัพท์แล้วได้กี่คำ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ